สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาชวนทำขนมทูเร่นะคะ หรือขนมเบื้องฝรั่งเศสนะคะ แบบชาวคีโตกันนะคะ ซึ่งนะคะคนที่รักสุขภาพทุกคนสามารถทานได้นะคะ รวมถึงคนที่เป็นโรคไตด้วยนะคะ ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ เราไปเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ เราจะใช้นะคะในส่วนของนี้ลงไปก่อนค่ะ ตามด้วยเนยสดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ โดยใช้ตะกร้อมือนะคะ ถ้าใครไม่มีตะกร้อมือก็สามารถที่จะใช้พายหรือช้อนช่วยได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้น้ำตาลหล่อฮังก๊วยที่เอาไปบดให้ละเอียดแล้วนะคะ เทลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราใส่ไข่ขาวไปเลยนะคะ แล้วคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เนื้อมันจะข้นขึ้นนะคะ ในลักษณะอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้น เราใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เป็นดอกเกลือ และสุดท้ายค่ะ แป้งอัลมอนด์จ้า คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ผงฟูลงไปนิดนึงนะคะ และตามด้วยวานิลาค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปทำขึ้นตัวคุกกี้กันเลยค่ะ จะใช้กระดาษรองอบแบบนี้นะคะ ซึ่งกระดาษรองอบก็ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะ มันจะเป็นฟิล์มนะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มขึ้นกันเลยนะคะ เราจะใช้ช้อนในลักษณะนี้ หยิบมานิดเดียวพอค่ะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ วน ให้มันบางที่สุดอะค่ะ อบขึ้นอยู่กับความหนานะ ถ้าเกิดเรากรีดบางก็บางนะ แต่ถ้ากรีดหนาก็หนานะคะ กรีดให้บางๆและให้เสมอกันนะคะ ใช้นะคะ มือเรานี่แหละ แล้วก็มองว่ามันเสมอกันไหมนะคะ ให้มันเป็นกระเบื้องมากที่สุดนะ ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆนะคะ ช้อนนะคะ ก็เป็นช้อนกาแฟลักษณะอย่างนี้นะ ใครมีช้อนกลมจะง่ายกว่าเยอะ อัลมอนด์สไลด์ด้านบนนะคะ นิดหน่อย อบนะคะ ก็ไฟบนไฟล่าง 120 องศานะคะ เป็นเวลา 20 นาทีนะคะ หรือว่าจนจะกรอบนะ เราจะดูจนจับสีนะคะ เปิดพัดลมนิดนึงนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะได้ลักษณะอย่างนี้เห็นไหม มันจะบางนะคะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บกันนะคะ แล้วก็วางให้มัน เรียกอะไรนะ วางให้มันคลายความร้อนแล้วถึงจะเก็บเข้ากระปุกกันนะคะ ซึ่งที่เหลือเราเดี๋ยวเราก็เริ่มทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ทีนี้เราจะเรียงใส่กระปุกนะคะ เป็นไอเดียทำขายได้นะคะ ก็เรียงไปนะคะ ค่อยๆเรียงนะคะ ให้เย็นก่อนนะ แล้วก็เรียงนะคะ บอกเลยนะคะ ทำขายก็ดี ทำกินก็อร่อยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะปิดกันนะคะ ปิดฝานะคะ พร้อมจำหน่ายแล้วนะคะ อย่างนี้ เป็นไงมั่งคะ หลังจากเห็นวิธีทำแล้วทำง่ายมากๆเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองทำกันเลยนะคะ หลายๆคนสามารถประยุกต์ทำขายได้นะคะ บอกเลยว่านัวมากๆ ส่วนตัวกินลืมเลยนะคะ สำหรับนี้นะคะ ทีมงาน raksukkapaap หวังว่าทูเร่นะคะ คีโตนะคะ จะช่วยคุณลดน้ำหนักได้ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ